ฝนตกให้เก็บผ้า แต่ถ้าอยู่กับคนไร้ค่า ให้เก็บผ้ามาอยู่กับพี่ <laughs> โอเคไหม
โอเค
แต่ถ้าหน้าฝนนี้ไม่มีรถไปทำงาน เดี๋ยวพี่จะซื้อให้ โอเคไหม
โอ้โห โคตรสุด
พี่ให้ฟรีดาว
อ๋อหนูไปผ่อนเอง
ไปผ่อนเอง
โอ้โห พี่โคตรสุดเลยอ่ะ
เอาอันนี้จัดให้ระหว่าง4ประตูกับแคปนะเริ่มจากไททันก่อนรถปี 23 ทั้งคู่เลย ไม่แค่ 10,000 โล 4 ประตูผ่อนเดือนละ 8,000 นะล้อแม็ก SSR ครอบเบรกแบมโบ ไม้มือเดียว นะเห็นไหมฝนตกให้เก็บผ้า
ครับ
แต่ถ้าอยู่กับคนไร้ค่า
เก็บผ้ามาอยู่กับเสียยะ
<laughs> เก็บผ้าหนีเลยไปอยู่กับไอ้เสมก็ได้
เออ เออ
โอเควะ
อยู่ กับไอ้เสมก็ได้ป่ะ
<laughs> เก็บผ้ามาซื้อรถกับอ้ายเพราะอ้ายจะให้ฟรีดาว
อ๋อ อ๋อ
แถมมอเตอร์ไซค์เวฟ110ไอป้ายแดงด้วย1คัน
ไอ้เสมโสดปะครับ
ฮะ
ไอ้เสมโสดปะ
ส่วนกระปิดกระปอย
กระปิดกระปอยนะ
<laughs> เหมือนฝนนี่แหละ
แล้ว เราเสียยาเล่าโสดซิ่งบ่
<laughs> ฮะ
ไอ้เสียยาเล่าโสดซิ่งบ่
โสด
อ่า
ไม่รู้มันเห็นเนี่ยมันบอกว่าเดี๋ยวก็โสดเดี๋ยวก็ไม่โสดอะไรกับมัน พูดแบบว่าโสดโสดตอนเย็นเห็นเมียมารับอีกแล้ว
อ้าว ใช่เหรอ
กูยังงงกับมึงอยู่ <laughs> เอาล้อแม็ก SSR ยางลายไฟ นะไม่หมื่นเดียวนะครับตัวนี้ผ่อน 8,000 นะเสียงอาจจะแข่งกับฝนนะพี่น้องเด้อ
แข่งกับฝนเราจะไปแข่งให้อย่างน้ำฝน
นะ ฮะเอามึงก็บอกฝนไม่ทำหยุดตกยี่ล่ะ
แข่งบุญแข่งวาสนาบอกเฮ้ย
นะฝนฟ้าอย่าไปห้ามมัน
ครับ
ก็เหมือนกับคนไม่มีใจอย่าไปห้ามเขา
อ่า เนียน
แต่เราก็ยังทำงานทำมาหากินตลอด
เออ
เราไม่ต้องไปสนใจ
เออ
เสียงฝนเสียงฟ้า
ครับ
นะเราอยู่ใต้ฟ้าอย่าไปกลัวฝนฝนจะตกเราก็ทำมาหากิน
เออ
นะแดดจะออกเราก็ทำมาหากินเพราะว่าฝนมันไม่ได้ทำมาหากินให้เรา
ครับ เนียนครับ
มันไม่ได้เอาเงินเอาทองมาให้เราไม่ได้เอาข้าวมาให้เรา
ครับ อ่า
นะ
เนียนครับไอ้
เพราะที่นั่นจะนาดุงนาใดนาฝนนาห้อนนาหนาว
หากินโซเกา
หากินคือเก่า
ครับ
เหตุงานคือเก่า จะไปอ้างเอ้ยวันนี้ฝนตกไม่ทำงานหรอกไปอ้างเอ้ยวันนี้แดดออกไม่ทำงานหรอกเอ้ยวันนี้ร้อนไม่ทำงานหรอกมันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะมันอยู่ที่คนขี่ข้านมันบอกเกี่ยวกับอันนั้นมองนั่นนี่เลยมั้ย
เมียนครับไอ้
ที่ไอ้เสมเสียยะมันจะหน้าฝนหน้าแดดหน้าหาหน้าเหว
กูก็ต้องเฮ็ดงานที่เก่า
เขาก็ต้องเฮ็ดงานเลี้ยงชีพนะเฮ็ดงานทำมาหากินคือเก่าแม่นบ่
ครับเมียนครับ
จะไปหัดเป็นคนมีข้ออ้างหลาย
เมียน อันซุ่มขวาอ้างนะมันไม่ได้เจริญจักเทือดิ
เอาเครื่อง 2,500 ผ่อน 8,000 นะแต่อาจจะไม่เป็นอุปสรรคในการเฮ็ดงาน
ครับ
ก็ว่าก็จะคิดว่าไม่เป็นอุปสรรคก็คิดว่ามันเป็นสีสัน
ครับ
หรือพี่น้องรับชมคลิปอยู่
อ่า
ก็คิดซะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ซึ่งไอ้เส
เอฟเฟกต์
มทำเอฟเฟกต์เป็นฝนตกให้
อ่า
ซึ่ง นะปกติก็ไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าไอ้เสมไม่มีทีมงานตัดต่อ
ครับ ใช่
คิดซะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เออเป็นฉากเป็นฉากไป
จาก
เออเออโอเค
โอเควะ มึงจะหน้าไหนมึงจะทำงานหากินเหมือนเดิมมาแหละ
เออ
เข้าใจป่ะ
เมียนครับไอ้
มีผู้ใดหาข้าวหาน้ำให้มึงกินหรอก
บอมี่บอมี่
เอามาเป็นแคป นะแคปอันนี้ปี 2023 ไมล์ 10,000 โลเหมือนกัน นะเป็นตัวพิเศษ นะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็ก SSR ตัวนี้ผ่อน 7,000 7,000 ดูแอร์โคตรเย็นเลย แอร์โคตรเย็นเลย 7,000 นะไมล์หมื่นเดียวทั้งคู่ครับไมล์หมื่นเดียว โอ้โคตรใหม่เลยนะมันเต็มถังด้วย ช่วงนี้นาฝนผู้ใดขับมอเตอร์ไซค์ก็จะลำบากเด้อ
ครับ
นะมีสั่งซุงสั่งสุดกันฝนไว้ให้ดีๆนะครับ นะผู้ใดเดินทางต่างจังหวัดก็ขับขี่รถระมัดระวังอย่าขับแห้งเลยพี่น้องเด้อ
อืม
ว่าถนนมันลื่นบ่ว่าเจ้าไม่ต้องมามั่นใจได้ว่ารถเจ้ายี่ห้อดีเกาะถนน มันพลาดได้ทุกคนแหละว่าจะยี่ห้อใดก็สร้างเถอะ
แม่นครับไอ้
นะขันคนเฮาบ่ปลอดภัยขันคนเฮามันเหยียบมันอยู่ที่ตีนเจ้าโอเคบ่
โอเคครับ
ควรระมัดระวังนะที่ได้บ่เกิดอุบัติเหตุได้ไม่คุ้มเสีย ผู้ใดจะเดินทางต่างจังหวัดก็ค่อยๆขับรถนะค่อยๆเดินทางเบิ่งกรมอุตุดีๆ นะ ถ้ามันตกแห้งหลายก็ หามองเลี้ยวจอดพักซะ รถก็จอดข้างๆซะอย่าไปแกลนไปครับพี่น้อง นะเดี๋ยวมันจะต่ำแต่มันมองไปเห็นแบบตกแห้งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
อันตรายอันตราย
อันตราย รอให้มันตกเบาๆมาค่อยขับต่อถึงจุดหมายเหมือนกันแต่อาจจะช้าหน่อยดีกว่าเราฝืนแบบมองไม่เห็นทางฝนตกโอ้ยรถต่ำรถชนรถคว่ำกันมากมายพี่น้อง
อืม
นะให้รักษาชีวิตตัวเองให้ตลอดรอดฟังอย่าใจห้อนให้ใจเย็นๆนะ
อืม
คนใจห้อนนี่อายุสั้นนะพี่น้องเด้อไอเสียมจะบอกนะ
อืม
ให้ใจเย็นๆอารมณ์อรวยนะใจเย็นๆค่อยๆไปค่อยๆมานะฮอดจุดหมายให้กันใจห้อนเจ้าจะไม่ได้เห็น หน้าพ่อหน้าแม่ได้มืออื่นน่ะ
อืมแม่นครับแม่นแม่น
แม่นวะ อ้าวผ่อน 8,000 ผ่อน 7,000 แถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดง 1 คัน ไอเสมรถซิ่งจัดให้ นะสำหรับอยู่ใต้วัดนาฝนอยู่ลูกค้าอยู่ไกลบ่สะดวกในการเดินทางมาว่าเป็นอย่างครับทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไอเสมรถซิ่งจัดให้ นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมยังไงพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด